บ้าจะพูดได้นะไม่ได้ก็ยาปะคุณมีเลยเว้ย
ปลาทุกคนโหดละ
ก็ได้ก็จัง
เป็นตาแซ่บเลย
ออกอยู่ตาม
สุกแล้วทุกคนนะ
ตื่นมามีท่านมันเฮยเยอะเชิงนะ
เอาไปก่อนบ่
หลายเฮาตื่น
สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็มาหานะทุกคนเฮามาหาจกกระปูกับมาหาหน่อไม้ เฮาไปกับแม่เฮา น้องคอยก็มาเลยแล้วก็อัน <laughs> น้องอื่นก็มา เขาอยู่เถงเฮาสิไปหาจกกระปูกับแม่คอย อ่ะ เออ แล้วก็เลาะไปให้อันโทษมากินพวกบ่แม่ หาหน่อไม้เถอะจ้ะ เออ นี่หน่อไม้บ่งทุกคน ขึ้นสูงอ่ะ เอ้ย ขุดกระปู แม่ขุดกระปู
กินที่
หลายเนาะอย่างกระปูยำนี้นะ ตอนเริ่มมันแม่ไข่ใช่ไหม
ยำนาวเขาล่ะ
ยำหนาวคุณบ่
กินทิพย์กินห้องเต็มหมด
กระปูหูนี้นะออกแล้วทุกคน แม่ค่อยไปหูใหม่นะ ตัวนี้มีบ่แม่
เห็ดมันรีบลงนะ
เห็นมันรีบลง ตัวนั้นไม่ได้ซ้ำเนาะมี
โอ้เป้าอ่ะ
มันแหล่งการสมยันออกนี่ไป
หากินเลย ลึกก็
<laughs> อีเก้
โอ้ยลองมือก็ออกพอลองมือ
ได้บ้านไหม
โอ้
ได้บ่
นี่
อืม
ทำไม
ตัวแม่
น้ำดับ
<laughs> หนีบ
นี่ผู้ดักมึงได้
หนีบมันแล้วนะ กระปูแดง มาแกงใส่หน่อไม้เนาะ อันพิเลวะเฮาวิจัก
ปีกล้วยดิน
ปีกล้วยดิน เอาไปแกงเส้นหน่อไม้
กินกับแกงหรือไม่
เหนือกินกับแกงหน่อไม้แซ่บบ่
อืม
เอาดอกมันนี่ปีกล้วยดิน มันก็คือปีกล้วยแหละทุกคนเลย
ไม่ปวดยกแล้ว
เราเห็นมันลงบ่ไหม ได้บ่ นี่ เฮ้ยได้แล้ว ตัวแม่มันนี่ก็แม่
ตัวผู้
ตัวผู้ กล้ามใหญ่ดิ ตัวใหญ่พอ อยู่นี่ นี่ตื้นๆเนาะ เราเห็นอยู่ เอาได้บ่
ดูดิ
ตื้นบ่ มันลงแล้วบ่ ลงละ <laughs> ตายตายแม่แม่มันจะหนีบมือเฮา หันเฮานี่ หนีบมืออีแม่รถเมื่อกี้นี่ ตัวผู้ ได้สามตัวกับปูเฮากะ ไปหาอีก เจ้าตื้นๆนึงบ่นะ
ยกเอา
จกเอารถมันอยู่หูเก้าของอันเขาโจกเนาะ
นี่
มีบ่
เห็นหง อาจจะมีนะหนึ่ง
เบิ่งเฮาไปหาเฮ้ยแม่โจกก่อน ไปหาเบิ่งแถว ตามหู มันเอาแล้วบ่ ทุกคน หูเลยนะ คือมีเนี่ยนะคะเขาเห็นตีนมัน อยู่ไหนฮั่น เฮ้ยแม่ค่อยมาขุดเอา แม่ค่อยขุดเอาตัวนั้นอยู่ ได้บ่ มีอยู่บ่เด้ กะปูมันหลอกคน ขนาดกะปูมันยังหลอก มันยังหลอกคนได้
ต้องเห็นตีนมันพุ่นเนาะ
น่ะ อยู่หันคือเฮาเห็นนะ แต่เย่มึงได้จะคือมึงไงแม่ มันบ่น่าเห็นนะ
โต
คือมันตีนมันนะ แม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
อ๋อ แล้วบ่ คือตีนมันก็ดอกอันนั้นนะ
บ่ดอก
บ่ดอก โกย ดอกมาได้กะ เฮามาเบิ่งหน่อไม้ก่อนี้ก่อนทุกคนเลย มันละมีบ่ ก่อไป ก่อหน่อไม้ไล่ นี่บ่ดี โก้ย มี อุตส่าห์มา นี่ทุกคน เอาเห็นกะปูล้อหู เฮาแล้ว เออ ยังไม่เฮา มีเห็นเนาะ นี่นี่ เออ แม่ค่อยมาขุดเอา แม่ค่อยขุดกะปูอยู่หั้น มาขุดพี่ เฮาเห็นกะปูล้อหู <laughs> มันหนีบมืออีแม่ นี่กะปูอยู่ล้อหูต้นอยู่นี่ เฮาเห็น เอาไปหาเบิ่งอีก ทุกคน กะปูเฮาก็พอละ ได้เจ็ดโตละ แกง หาแกงเสื้อหน่อไม้ซิ บัดนี้เฮาก็สิไปหาหน่อไม้ก่อน มาเยี่ยมเบิ่งหูนี้ก่อน โอ้ย มืดไปแล้ว คันเห็นอีกก็เอาบ่แม่
น่ะ
เอาอีกละ
ตีนก็ได้
พานี่ เจ้านั้นนะ เฮาหักหน่อไม้ก่อน หกขนาดทุกคนเลย เอาหน่อไม้หลายไปแกง เห็นปะ
อ๋อ
อ้าว พาเด้
โอ้ยเนาะ
เอามาเฉยละ
เอามันเดี๋ยวจับนะ
จะเอามีเมดจ้ะนะ
ชอบเอาไหมพวกเอามาชอบนี่เนาะ
เราก็มาซ้อมหน่อไม้ก่อนทุกคน ซ้อมเอาบวงมัน แซ่บดอกแกงหน่อไม้หลายใส่กระปูเนาะ
อืม
โอ้ นี่หน่อไม้แม่ค่อยหักแล้วค่อยซ้อมเอง เพื่อแม่ค่อยไปหา สองก่อค่อยซ้อมหน่อไม้บัดนี้
ไปหามีให้นะพ่อมาแล้ว
หน่อไม้เฮาอันนั้นแล้วแล้วทุกคนซ้อมแล้วล่ะสิออกไปหาให้แม่พรพุ่นละบัดนี้ อ้ากูยน้ำ ทุกคน ต้องบิดหาว่าอย่าหาหน่อไม้บงตื้ม คำนี้ก็ห่อแกงละ ไปนี่หาหน่อไม้ไรก่อแม่พรท่านจังไงกะ อ้ออ้อบายบาย ปาดิ หอถนัด เบื้องหน้าใครมีแต่เห่อทั้งหมด เฮาเอาหายอดบวบก่อน แกงใส่ ขะแยะเลยเนาะ เออเอายอดนี้ก่อน นายบอกเอาหมกแกงเสื้อหน่อไม้ ปอเด้อทุกคน กูคิดให้แม่พรน่ะชุกหนึ่งแดงอยู่ แม่พรนี่มาเอาเว้ย เฮาย่างอันผ่านให้ลาวนี่ เพิ่นก็มานำเลยมื้อนี้กะเพิ่นมาเสียหญ้าให้ตัวนะ เหม็นแม่พรก็สูงอะไร ก็ ให้แม่พรพอมีหน่อยก็ดอก
โอ้อ๋อตอนน่ะลงมาตีนเนี่ย
เออ น้อยเลย พอเห็น
ไปเอา
เอาก่อนไหม
เนี่ยถึง
เลยแม่ค่อยบอกสองอัน เออเห็นละนี่ อุ้ยหลายอันอยู่ได้ สองอันโลด เต็มขู่คักอะไรทุกคนเอ้ยบัดนี้ อ๋ออะไรบัดนี้ อ๋อไปหาใบก่อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ก็เฮามีเฮาหาดอก เงินแม่ค่อยเฮาหาแล้วก็ไปจัก ออกก่อน ไปดิ ฮ้อนคักเลย หอดเทกแล้ว นอนแล้วบ่อึ้ง ห่าน ทุกคน แม่ค่อยหาหน่อไม้ไล่ออกมาอีละได้หลายเติบ เฮากะสิใบแกงก่อน
แล้ว
เอามาใบอยู่เนาะพี่ละ ต้องบินทำใบอยู่ไหนกัน
คิดไปดิโอนหู
ไม่แข็งก็ได้ แม่ จะมาเอาหินผลออกมาเนี่ยเด้อ อยู่ข้างกระยังหั่น
เอาเนี่ย
เอาหินผลมาเอ้ยแน่ล่ะ เอาไปหานะ แม่พร มาพิษหายเจ้าน่ะชุดแดงอยู่
แม่นลักไปนะกระปูนี่เพื่อหน่อยก็ได้
ว่า
2 4 6 8 9 หันแม่นอะไรแหละ
ไปตัวนึงบ่
มันลักไปยำไตขึ้น 2 4 6 2 4 6 8 9อะไรล่ะไปน่ะหามไตขึ้นมันต่ำเนาะ
เดี๋ยวมันตามไปเอาเชือกคู่เลิกโลด
กูเลิกอยู่ กูเลิกอยู่โห
เอามาหนูไหมนี่โอ้ย
โอ้ย
ก็ขี้เพง
แก บายเลยเก็บไปนี่ บองมันเอาออกมาก่อน
แกงบองแล้วก็พอแกงละ
บองมันเอาไปเลย เสียกระปูเว้ย
แล้วก็ผ่าเนาะ
ล้างอีกน้ำหน้ามันยังผ่าเนาะ
น้ำหน้ามันก็มัน
ติดปูติดพวกอะไร
ได้หมดนี่บ่
ยก นี่นะไม้บงโดงนึงเท่านะ ตายแล้วนะไม้ไหลทั้งหมดเลย
น่ะมีได้นั่นเด็ มันขึ้นสูงแล้วเนาะไม้บงนะกันมีได้เอาซะ
คือแต่เก้าโอ้ยมันหาไปไม่โปรด เราล้านผู้ชายยังไปจกน้ำมันนั่นเราว่ามืด
เรายาน
หลายอย่าง
เก่า อีแพ้เขาล่ะ
ลุงพรก็ว่าจับหน่อไม้ก็มาหาด้วยไก่กระรอก
บ่แต่เก้าหน้าพอยืนหนูไม่กระแช่นแม่นดับเจ๊กเวลา
ทางโทนมันเนาะ
ไม่กระแช่นนั่นแหละ
ดับ
ดับเลย เยอะอยู่ไม่กระแช่นเด้อ
ไม่ได้เดี๋ยว 50,000แม่
ตัวชื่อมันละ80ก็ยังน้อยๆนะ
เอาอันนั้นแล้วแล้วทุกคน
ไม่อันก้นเอานั้นมันมาปุเนาะ
ใบแล้ว นี่เฮากับค้างกันหม้อหน่อไม้แล้วทุกคน จุไฟให้มันลุกๆให้มันจืดไวๆเดี๋ยวกินข้าวละจะโมงแล้วนี่อ้น 2 โมงละปาเด้ กระปูเฮานะยังเหลือเก้าโตทุกคน <laughs> มันไปตัวหนึง ทุกคนล้างจะนั่งนี่เอาบ่
นี่เอานี่ปลุกไง
นี่เอา หม้อเฮาก็ค้างละพี่กระปูได้อยู่พี่น้ำมาพี่
ยังดอกกับปูเมะไปนะ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบพี่พี่มาเบิ่งพี่อ่ะ นี่เห็นบ่กระปูนะ เห็นบ่ อันเพิ่นนี่นะแม่
ขิงโคก
ยิงโคก กับเพลวะปี
ปีโค้ยโค้ยดิน
ปีกล้วยดิน
มันจะแกงใหม่
แซ่บบ่หัน
แซ่บจ้ะอันนี้หืนหืน
เออตัวนี้อันตัวนั้นนั่นแหละ
หืนคือเดียว
กินกับแกงหน่อไม้
บอกวิทย์ท่านเอาบ่เฮ้ย
อย่างน้อยอันนี้จ้ะ
มันแห้วไปเอาใหม่ก็
นั่งเลย เนี่ยเป็นไปต่ำสิ
เดี๋ยวมันจะหาวละตู่
นี่เอามาใหม่
ตำข้าวเบอร์บ่แม่พร จะนั่งนี่แล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวแล้ว
จะนั่ง
จะตำ
ตำข้าวเบอร์ตั้งหากนี่จะนั่งตั้งหาก
ตามเจอเจอนะนิ่ง
โทษอันเด้
กูอันแล้วนะ
แม่คอยจะแกะกระปู แกะกระปูเซอร์แกงหน่อไม้แล้วบัดนี้ต้มหน่อไม้กะท่านได้จืดคัก ถ้าจืดคักเถอะค้ำ
จืดไปใส่เลย
ถามไปยังไง เอามันหน่อย
ตัดเอาดิ
เอ็ดมาคิดล้อล่ะ เจอกระปูมาเนี่ย
กินน้อยนะเชื่อเนาะ
เจอซีนหมูมาแม่
กินหมูน้ำ
น้ำจะนางน้อยโพดอะว่าเถอะ
จะนั่ง
เดี๋ยวน้ำ
เอาน้ำมาเติมนี่
ปลาแต่เข้มข้นขนาด
น้อยดีแล้วพอนี่คือย
มาพี่มอจะนั่งนี่น้ำก็
ำเอาน่ะนี่กอยกับอันนี้นี่พ่อน คิดคกก็มาคิดนี่
จะนั่งมาแล้วก่อน
ปลาแดะเสื้อรถบ่
เด็กนะชื่อ
คือเกิดเป็นงง
เลยโคตร เจอน้อยนี่ หมอใหญ่นี่ล่ะ
ค้างแล้วมันเถอะปลาแต่จนจะเต็มหม้อใหญ่
นี่เต็ม
แซ่บไปหมื้อนี้เมิดหาเบิ่งกินข้าวแม่น2 โมง
2 โมงละ
โย่ฮอดแล้วบ่ซะนี่บ่ายแล้วบ่
ฮอด3 โมงไปเลยชั้นเฮาทำได้
ย่าเอาโปกินย่าเมื่อพ่อยืนล่ะจ้าโมงก็ดี เอาไปขายมือนิดน้อยนิด
เจ้าเด้
อ้าวเสียยามาแต่เฮือกูยางบอก โอ้ยว่าจะ กูไม่จะเป็นบ้าจะกูได้ก็ไม่ได้ก็ยาปะกูอยู่เลย
ปลาทุกคนโคตรละ
ได้คืออาจารย์
จะได้แซ่บเลย
ออกอยู่ตาม
เยอะเข้าละ
จะย่ามัน
บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เชื่อไหมโม่ยังพัก
เชื่อเลยบ่
พักก็เรียกว่าแค่ไปในพลดอก
เชื่อพักนะ พักกันหน่อยเดียวเนาะ
เพื่อนเข้าผม ดีก็
ให้เราไปหา แต่ไอ้เดี๋ยวเรื่องก็พอยามลุงเล่นแล้วจะยุดโทรศัพท์นะ
ของกิน
นี่เขาให้คุ้มแต่ตาดูน้อย
สุกเลยทุกคนเลย
ตื่นมามีทันมันเฮ้ยเยอะเชิงนะ
ตักมาเนี่ย
มันเอาไปก่อนบ่
หลายโพด
เฮาตื่นดังไพ่นึงเข้าเยอะคือเวอร์เชื่อหาโทรศัพท์นะมันเอาเฮาอีละ มึงทำว่าไม่เชิงเป็นโทรศัพท์ไม่ได้ดีนานใด ลุงเล่นผู้เล่นกักได้จ้ะ
จับ
โอ้ย
เยอะกับกิน
เยอะกินตามมัน
เขาก็ได้เลย
กินเท่ากามเด้อแล้วก็สูตรน้ำพอ
โยมีเฮ็ดเวเฮ็ดการเลย
น้ำเธอก็ไปเจอ
ก็ลีเด้ออีแม่ก็โทรนั่นนะ
เอออยู่ ตักคันได้
โอ้ไข่หน่อไม้ก็มีนะ
เออ
แดงละ
กินจ้า
มากินข้าวกินบ่
มึงคือถ่ายหัวเข้ากูได้
กินข้าวนั่นไหม
ลูกหูกินกูเตะ เอากินจะหายไหม โป๊กนะฮะ
อยากเป็นคน อืมจะมันให้เงิน
ให้จะมานะ
อืม
เนาะครับ ไปอยู่ไปละ
เออเขาดีกับพ่อเขาอย่างนี้นะ
จะนายมือมือน่ะ
เยอะนะ
ปีก็ดี
ใช่ปะ
โอ้ยหวานเยอะผมไม่ขายยา
มันเย็นนะเออ
หน่ายก็ว่ามันเหนือ
อยู่เสือก็ได้
จะใช่เย็นๆเออ
มันไม่ถามหรอกน่า ก็ยันหมูพ่อยเนี่ยว่ามันไปกินกินไม่อิ่มเนาะ
พูดชาม
ดอน
อืม
เขาไม่สนใจเลย
ก็อยู่หน้าน่ะ
ไปเฮ้มาแล้วมันเถอะ
นอนอยู่พี่ละนอน
อืม อืม ก็คุยว่ามันเป็นเนาะ แต่ว่ามันได้อืม
อืม
คือบอกเขา
เพราะยังนะบอกว่าเออปลาไปที่
อืม มันจูฮะ จี้ไปได้แล้วมันคุยเหรอ
โลกน่ายายกะเขาก็บอกเขาเห็น
อืม
กินข้าวมัน ผมท้องมันจะยั่ง
ขนาดเป็ดก็ยังมานี่ยังตายอยู่นี่เล็กน้อยนะกะ
ตายไง
ยายมากกะสักงัก
มันอยู่ว่าบ่เออเต็งจี้
หมู ตูน
อืม
จี้มัน